สวัสดีครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับ ETC
เย้
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่ๆวง ETC นะฮะ
โอ้โห
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะฮะกลุ่มศิลปินที่การันตีด้วยความคุณภาพเลยพี่
ครับ ครับผมเห็นหน้าพวกพี่ๆเขาเนี่ย อยากจะกิน
กินอะไรครับ
กินแกงโฮะอยากจะกินแกงฮังเลเหลือเกิน
ไม่ต้องหันไปทางมือกีตาร์เลยครับ
นั่นไง เออ
<laughs> คนเชียงใหม่เชียงรายแม่นะฮะกลายเป็นไอดอลของศิลปินรุ่นใหม่แล้วก็คนฟังไปแล้ว
อ่ะนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะอยากให้พี่ๆวง
นะครับผม
ETC นะครับทักทายแฟนๆที่หอแล้วก็ชาว Seed ทั่วประเทศเลยครับพี่
ครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็สวัสดีคนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับ DC ขอบคุณซีมากนะครับที่ให้เรามา The Seed Show อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ระยองนะครับ สวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนข้างล่างด้วยนะครับ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆเขาไปพักเดี๋ยวให้ฝากผลงานนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ
ครับผม
ETC ครับผม
ครับผม
ช่วงนี้เราก็ยังไม่มีผลงานใหม่อะไรเลยนะครับ
ฮะ เดี๋ยวติดตามแล้วกันเมื่อไหร่จะได้ฟังแบบผลงานใหม่
อ๋อเหรอ
ช่องทางการติดต่ออะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงนี้เราก็มีเพลงล่าสุดของเราเพลงใครนิยามนะครับ
ๆฮะ
ครับ
ที่น้องๆได้ฟังกันนะครับ ก็ติดตามผลงานของเราได้ที่ เข้าไปที่ Facebook แล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ETC Band นะครับ Facebook/ETC Band นะครับ เข้าไปติดตามข่าวๆนะครับ ติดตามตารางคอนเสิร์ตนะครับ ก็ใครอยากเจอเราไปเล่นที่ไหนนะครับ ก็เข้าไปดูได้ครับ ส่วนเพลงใหม่กำลังเร่งทำอยู่ครับ
ครับ
ครับ
นะฮะ
รออยู่นะครับผม
รออยู่เหมือนกันครับรอ
แหมเพลงที่แล้วที่มานี่มาปุ๊บค้างนานเลย
<laughs> อู้คำเมืองเลย ครับ
แข่งใครนิยามนี่ติดชาร์ตเราอยู่นานมากเลย
ครับผม นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆนะฮะเชื่อว่าตอนนี้แฟนๆหลายคนรอผลงานนะฮะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้เพลงเก่าๆนี้ยังมีอยู่ก็รอฟังด้วยนะฮะขอมา
ครับ
มีครับ
ได้นะครับผมนะฮะเอาละครับ
ครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะกับพี่ๆวง ETC คร
ETC นะฮะขัอบคุณมากคร
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอับคุณครับ
บ ขอบคุณมากครับนะฮะ
ครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะขอเชิญ
ครับ
DJ Seed ทั้งหมดเลยนะฮะบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
DJ Day DJ Q นะฮะแล้วก็ DJ Seed 7 นะครับ
ขอเสียงกรี๊ดกับพวกเขาหน่อยฮะ
เอาละครับสำหรับ The Seed Show Audition ครั้งที่ 81 จังหวัดระยองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนสุดซี้ดของเราด้วยนะครับรถจักรยานยนต์
ครับ
Yamaha TTX หัวฉีดอัจฉริยะครับ
One Two Call จาก AIS ชีวิตอิสระในแบบคุณ
บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้น
เครื่องดื่มกระทิงแดง
Dell The Power to Do More นะครับศักยภาพที่เหนือกว่าของคุณ
และ Tree Broadband ครับ
ครับผมและที่ขาดไม่ได้นะครับวันนี้ขอขอบคุณชาวระยองด้วยนะจ๊ะ
เย้
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะครั้งที่ 82 ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเตรียมพบกับศิลปินนะฮะ
ครับ
Room นาย
วัชราวลี plus
ดังพันกร
กลา
ละอองฟองครับ
และ Tattoo Color ครับ
ครับผมนะส่วนวันนี้นะครับผมต้องลาชาวระยองแล้วก็คุณผู้ฟังทั่วทั้งประเทศนะครับยังไงกลับมา Seed กันต่อครั้งหน้าอย่าลืมติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Seed Show Audition.
โดยรถจักรยานยนต์ Yamaha TTX หัวฉีดอัจฉริยะ One Two Call เหมาเหมา 3G แชทไลน์สะใจเริ่มต้นแค่ 9 บาทบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้น เครื่องดื่มกระทิงแดง Dell The Power to Do More Tree Broadband
97.5 FM.